ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องขอกล่าวทักทายสวัสดีครับพี่เบิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับต้องขอต้อนรับนะครับพี่วลินยานะครับปัญญาแก้วนะครับ ซี อี โอ ของบริษัทสุเพิร์ฟนะครับก็เป็นลูกศิษย์พี่หมอมาศหมอมาศได้เคยคุยและเกริ่นไปนะครับหลายครั้งการที่เราจะลดภาวะการอักเสบของเซลล์เนี่ยเราก็ต้องทานสารเสริมอาหารที่ต้านการอักเสบด้วยใช่ไหมครับพี่หมอมาศ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นพี่เบิ้ลเนี่ยมี
อืม
product ชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นเกี่ยวกับโอเมก้าสาม
ค่ะ
นะครับอยากให้พี่เบิ้ลเนี่ยลองเล่านิดนึงเพราะว่าจากการที่พี่เบิ้ลไปเรียนหลักสูตรนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยมธุรกิจบัณฑิตมาเนี่ย พี่เบิ้ลนะครับสร้างจุดเด่นนะครับของตัวเองยังไงในเรื่องราวของสารเสริมอาหาร
อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบไปแล้วนะคะว่า
ครับ
ตัว วันนี้เราพูดถึงเรื่องของสารต้านอักเสบเนาะ
ใช่
เราจะพูดในเรื่องของโอเมก้าสาม
ครับ
เนาะ fish oil ต้องบอกว่าในในตัวของ Superb เองเนี่ยค่ะ ใน หนึ่ง เม็ดคือเราจะพยายามลดในเรื่องของการทานหลาย ๆ เม็ด
ครับ
นะคะ ใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยค่ะของ fish oil จะเป็นจะมี หนึ่งพัน มิลลิกรัม
อืม
นะคะ เราให้โอเมก้าสามสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะคะ สูงมากนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของแหล่งวัตถุดิบนะคะเราก็นำเข้าเอ่อเป็นปลาทะเลน้ำลึกจากนอร์เวย์นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยค่ะก็จะต้องได้รับ
ครับ
certificate จากเอ่อเขาเรียกว่าองค์การ องค์กรสักอย่างเนาะ Pure Max นะคะจากอเมริกาว่าปลอดจากโลหะหนักด้วยนะคะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือว่าเราพยายามที่จะ
อืม
สรรสร้างนะคะว่าไม่ใช่ว่าโอเมก้าสามเรียกกันว่า
อืม
fish oil ก็เป็น fish oil แต่มันไม่ใช่ค่ะ
ครับ
มันต้องต้องดีกว่านะคะบริสุทธิ์กว่าด้วยค่ะอาจารย์
อืม อืม
อืมใช่
ไหนๆจะทานให้ต้านอักเสบนะคะ ไม่ใช่ว่าไปทานแล้วเกิดอักเสบมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าปัญหาของน้ำมันปลาที่มีปัญหามากที่สุดในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยเราก็พูดกันอยู่เรื่อยๆแหละว่า
อืม ครับ
มันก็อาจจะมีการปนเปื้อนของโลหะหนัก
ครับ
นะซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เจอกันได้ง่ายๆเพราะว่าเราเอามาจาก ปลาต้องเป็นปลาทะเล
อ่าฮะใช่
นะแล้วก็ปลาแต่ละชนิดก็มีโอเมก้าสามไม่เท่ากันนะ
ครับ
แล้วก็แหล่งที่อยู่เพราะว่ามันจะสร้างโอเมก้าสามเนี่ยมันต้องไปกินแพลงก์ต้งแพลงก์ต้อนกินอะไรของมันก็ไม่รู้ดังนั้นใน
อ๋อ
มันก็เหมือนคนอ่ะ
อืม
คนที่กินสารอาหารดีก็จะ ลักษณะดี
สุขภาพผิวดีหน้าตาดี
ใช่หมูที่กินอาหารดีก็อาจจะเนื้อแดงมันน้อยอะไรนั่นนั่นก็คือลักษณะที่อาหารการกินดังนั้นถึงแม้ว่าปลาทะเลจะมีโอเมก้าสามเหมือนกันแต่ว่าแหล่งที่มาไม่เหมือนกันปลาที่ไม่เหมือนกันโอเมก้าสามไม่เท่ากันแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าสารปนเปื้อนที่มาพร้อมกับปลาทะเลนี่แหละเพราะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
มันจะอยู่ในแหล่งธรรมชาติไงนะสารที่มีมากที่สุดคือปลอดนะ
อ๋อ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็โอเมก้าสามเนี่ยเป็นแหล่งของเอ่อเอ่อโอเมก้าสามในน้ำมันในอาหารเสริมเนี่ย
อืม
นะเป็นแหล่งของโลหะหนักปนเปื้อนที่สำคัญที่สุด
โอ
นะ
้
ค่ะ
ซึ่งในท้องตลาดมันก็จะมีเกรดแบบ
น่ากลัว อืม
เกรดแบบ low grade เลยนะคือถูกๆเนี่ยอันนี้เป็นบางทีเนี่ยทางทางเขาเรียกว่าทางศาสตร์ชะลอวัยเขาเรียก
ครับ
weapon grade fish oil ก็คือเป็นเกรดอาวุธนะเป็นดาบสองคมเลย
ครับ อืม อืม
มีโอเมก้าสามที่ประโยชน์แล้วก็มีสารที่มีสารมีพิษด้วยพวก
อืม
อืม
นี้จะราคาถูกมากนะครับนะกับอีกเกรดหนึ่งคือเกรดที่มีขายตามร้านขายยา
อืม
ร้านขายอาหารเสริมหรือ
อืม
เกรดทั่วไปเขาเรียก pharmaceutical บางทีเรียกว่า pharmaceutical grade นะเกรดแบบอาหารเป็นยาเนี่ยนะแต่ว่า
อืม อืม
ยังก็ยังมีโลหะหนักปนเปื้อนเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ถือว่าเป็นมาตรฐานอันหนึ่งแต่ถ้าว่าเกรดที่สูงกว่านั้นเนี่ยก็คือจะต้องเอ่อผ่านการขจัดซึ่งขั้นตอนเนี้ยเอ่อทำให้น้ำมันปลาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ราคาสูงขึ้น
อืม อืม อืม
นะวันเกรดพวกนี้จะเป็นเกรดที่เราเรียกว่า high grade เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญของมันก็คือว่าถ้าถ้าเราทานพวก low grade นี่ไม่ทานอยู่แล้ว
โดยปกติทุกอืมบางอย่างอะนะประมาณนั้น
ถ้าทำได้ไม่ควรทานเออ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเกรดที่เป็น pharmaceutical grade หรือเกรดทั่วๆไป เขาก็จะมีหลักการว่ากินเอ่อสามเดือนเว้นเดือนนึงอะไรอย่างงี้นะเหตุผลเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าเพื่อให้ร่างกายเราขจัดสารพิษปนเปื้อน คือไอ้ตัวโอเมก้าสามมันไม่ได้อันตรายในการกินต่อเนื่องนะแต่ให้เรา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 เขาเรียกว่า
ครับ
ช่วยระบายหรือขับถ่ายสารปนเปื้อนที่มันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยออกไปบ้าง
ครับ
เลยต้องเว้นบ้าง
อืม
นะ แต่ว่าบางทีเว้นไปก็ขจัดออกไม่ทันหรอกเพราะว่าไม่ใช่แค่น้ำมันปลาหรอกอาหารปกติเราก็มี
อืม
อย่างอื่น
อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเป็นเกรดที่ high grade ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราสามารถบริโภคได้ต่อเนื่องทุกวันโดยไม่ต้องหยุด
อื
นะนี่คือประเด็นอันหนึ่งที่
มมีหน้า
ค่ะ
เราจะต้องคำนึงถึงในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์น้ำมันปลา
ครับ
อืม
ค่ะ
แบบเอ่อโอเมก้าสามของบริษัทซูเพิร์ฟเนี่ยถือว่าเป็นแบบ
อืม
Purify ได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่เลยใช่ค่ะ
ใช่เลย อ่าฮะเพราะหลักการนี่คือเรียนจากเวชศาสตร์ชะลอวัยจากพี่หมอมาศมาแล้ว
ต้องที่สุดค่ะ
ต้องถ่ายเทมา
อืม
ต้องใช่
แล้วต้องถ่ายทอดมา
อืม
ค่ะใช่
แล้วนะครับพี่
อืม
ค่ะต้องดีที่สุดค่ะ
หมอมาศเห็นบอกมีสารเสริมอาหารอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ
เดี๋ยวก่อนเปอร์เซ็นต์ของเขาเท่าไหร่มันต้องดูอีก
เจ็ด
อ๋อเหรอ
นะเออดูแล้วน้ำมันมี
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดใช่
มีเท่าไหร่เพราะบางทีเนี่ยดูแต่น้ำมันอย่างเดียวเลยอะที่เขาเคยพูดให้ฟังอะ
ใช่ค่ะ ที่ที่เราพูดเนี่ยค่ะคือว่าเราเคยสังเกตไหมคะว่า
อืม อืม
อืม
น้ำมันปลา fish oil นะคะเม็ดหนึ่งหนึ่งพันมิลลิกรัมเขาให้โอเมก้าสามของคุณเนี่ยเท่าไหร่
อืม เออ อืม
ในท้องตลาดทั่วไปที่เรารีวิวนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัม
ในหนึ่งพัน
ในหนึ่งพัน
อืมอืม
อืม
เคยสงสัยไหมคะว่าแล้วที่เหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย มิลลิกรัมอะคือน้ำมันอะไร
พี่หมอมาศที่เกริ่นไปในช่วงแรกก็บอกว่าพวกสารเกี่ยวกับเอ่อต้านการอักเสบหรือว่าขจัดอนุมูลอิสระพวกชาเขียวนะครับหรือขมิ้น
อืม
เคอร์คูมินอ่าใช่ค่ะเคอร์คูมินนี่ที่บริษัทก็มีนะคะ
เนี่ยมีมีบ้างไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ก็จะเป็นขมิ้นชันเคอร์คูมิน
เออเป็นยังไงบ้างฮะ
plus
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
ชาเขียวสกัดนี่ของบริษัทก็มีค่ะ
เออ
เวลาเลือกนี่นะคะเวลาจะพูดคำว่าชาเขียวสกัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันเหมือนกันแต่ความเข้มข้นก็ไม่เหมือนกันอีกชาเขียว
อืม
อืม
สกัดที่เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ก็ต้องลงเข้าไปดูด้วยเพราะว่าให้สารที่เป็นอีซีจีซีแค่ไหน
อืม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะจากฉลากจากอะไรมันรู้ได้ไหมอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นจรรยาบรรณของผู้ผลิตด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์เขาไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ค่ะ
อืม อ๋อคือเขาไม่ต้องเขียนก็ได้ อืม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 เราก็จะไม่ทางรู้สิ
แต่เราก็ ก็ไม่มีทางนู้นนอกจากไปขอ ซี โอ เอ เขาอะค่ะว่าค่ะแหล่งที่มาของคุณมีความเข้มข้นของสารสกัดชาเขียวตัวนี้เนี่ยเท่าไหร่
อ๋อ อย่างตัวขมิ้นชันของเรานี้มันแตกต่างแตกต่างจากเอ่อขมิ้นชันเอ่อในอาหารอะไรยังไงคือสมมติว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็กินเอ่อแกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ค่ะ ขมิ้น ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ
จำเป็นต้องกินขมิ้นชันอีกไหมอะ
ขมิ้นชันอาจารย์คืออย่างนี้ค่ะมันก็จะมีทั้งที่เป็น
อืม
วัตถุดิบที่เขาเอามาตากแห้งแล้วตำแล้วอัดแคปซูลใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ในขมิ้นชันของที่บริษัทใช้เนี่ยจะเป็นสารสกัดจากขมิ้น
อ๋อเอาสกัดออกมาอีก
ชัน สกัดมาเป็นเคอร์คูมิ
ครับ
คือไม่ได้เอาขมิ้นมาใส่เฉยๆ
นอยด์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือแปลว่ามันเข้มข้นกว่า
มันเข้มข้นกว่าใช่ค่ะในหนึ่งเม็ดเนี่ยเทียบเท่ากับขมิ้นที่เป็นผงๆเนี่ยประมาณห้าสิบเม็ด
อ่าแล้วไงต่อ
อืม
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าที่ของซูเพิร์บเนี่ยค่ะนำเข้าจากที่ฝรั่งเศสด้วย
อืมอ่า อ่า
เพราะว่า
ผมต้องไปถึงที่นู่นเลยเหรอไปดูเลย
ต้องต้องอย่างนั้นใช่ค่ะเพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของโรงงานที่ผลิตด้วย
อืม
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 ต้องไม่มีสารพิษตกค้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าตากไม่แห้งอบไม่แห้งมีเชื้อราอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ไม่ได้เลยค่ะ
อืมครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผู้ชมท่านผู้ชมทางบ้านถึงความเรียกว่าความก้าวล้ำการก้าวเดินอย่างสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องราวที่ได้ร่ำเรียนมานะ
อืม
ค่ะ
ครับ นิดหนึ่งนะครับก็เรียกว่าพูดไปเป็นพอน้ำจิ้มแล้วว่าอะไรดีนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่เบิ้ลเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำผลิตภัณฑ์แต่ละตัวออกมาสู่สังคมดีกว่าง่ายๆนะครับแล้วในกรณีของถ้าอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมล่ะพี่เบิ้ลพอจะแนะนำได้ไหมครับติดต่อสอบถามที่ไหนบริษัทซูเพิร์บอยู่ตรงไหน
ค่ะ บริษัทซูเพิร์บนะคะอยู่ตรงถนน รัชโยธินนะคะที่จะตรงไปราชวิภานะคะตรงนั้นจะเป็นสาขาใหญ่นะคะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ค่ะหรือว่าเข้าไปชมในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเพิร์บเฮลตี้ ดอท คอม ค่ะ
ครับพี่หมอมาศพูดถึงว่าบุคลากรที่จะออกมาสู่สังคมแบบพี่เบิ้ลเนี่ยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเป็นแบบพี่เบิ้ลนะครับเห็นเห็นว่าพี่หมอเปิดหลักสูตรอยู่แล้วก็จะเปิดเรียนลักษณะของปริญญาโทเพิ่มเติมด้วยแล้วส่วนถึงภาคประชาชนด้วยอยากให้พี่หมอมาศประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
อืม ใช่ ใช่ นะก็ใครที่สนใจอยากเรียนรู้ความรู้ในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยเพิ่มเติมนี่นะครับนะเราก็มีสื่อสองช่องทางก็คือหนึ่งการเรียนรู้ภาคประชาชนนะครับซึ่งเราจะเป็นโมดูลนะครับก็คือ ทั้งหมดสี่ครั้งครั้งละสองวันนะครับจัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นต้นเดือนเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ แต่ละครั้งนี่นะครับเนื้อหาจะไม่เหมือนกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับส่วนใครที่อยากเรียนอันนี้จะเป็นแบบภาคประชาชนใครเรียนก็ได้นะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายครั้งละ ห้าพัน บาทนะครับ คนที่อยากเรียนแบบเป็นกิจจลักษณะหรืออยากได้รายละเอียดที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นก็อาจจะเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะครับซึ่งเราเปิดรับนี่นะครับในสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่จบแพทย์มาแล้วนะครับเป็นกลุ่มเวชศาสตร์รับรุ่นละสิบห้าคนกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์ซึ่งจบปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้เรารับรุ่นละสามสิบห้าคนนะครับใครที่สนใจก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนเมษายนและเริ่มสมัครสอบในเดือนพฤษภาคมและก็เปิดเทอมในเดือนสิงหาคมนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่เบิร์ดนะครับพูดอะไรที่เป็นตัวแทนของนักศึกษาที่มอธุรกิจบัณฑิตในเรื่องราวของเวชศาสตร์ชะลอวัยนิดหนึ่งครับที่ตัวเองได้เรียนมาครับสู่ประชาชนนิดหนึ่ง
โหต้องบอกว่ามีซูเพิร์บในวันนี้ได้นะคะมีพี่เบิ้ลในวันนี้ได้ที่กล้าพูดขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีท่านอาจารย์หมอมาศแล้วก็คณะแพทย์ที่เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่สอนสั่งนะคะแล้วก็เคี่ยวเข็นพวกเรามาจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะอยากเรียนเชิญนะคะ ผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจอยากที่จะดูแลตัวเองนะคะเป็นดูแลครอบครัวได้อย่างถูกต้องนะคะความรู้สุขภาพเนี่ยค่ะอยู่คู่กับเราไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายนะคะอยากเรียนเชิญให้มาเรียนด้วยกันค่ะ
อุ๊ยขอบคุณมากครับพี่เบิ้ลครับขนลุกมากกับสิ่งที่พี่เบิ้ลพูดนะครับแล้วก็ขนลุกมากกับสิ่งที่พี่หมอได้ทำมานะครับนี่เรียกว่าเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเขาเรียกว่าบุคคลตัวอย่างดีกว่าครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากตัวพี่ที่เขาได้เรียนมานะครับแน่นอนครับใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด นะครับที่นั่งที่ศึกษานะครับแล้วก็ยังมีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ เขาเรียกว่าเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปครับกับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบิ้ลมากครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับแล้ว
ขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะ
โอเค
ก็
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
นะครับพักเบรกครับเดี๋ยวไปสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ